สวัสดีครับ วันนี้อาทิตย์พรนำเสนอเมนูต้มไก่บ้านใส่ใบมะขาม ใบยี่หร่า เผ็ดร้อน เผ็ดร้อนพี่น้องครับ เอ้า เริ่มเฮ็ดกันเลยพี่น้องครับ ฝนฟ้ามันก็มาพี่น้องเอ้ย เป็นตาหน่ายให้ อันดับแรกครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราใส่พริกตำก่อนพี่น้องครับ ผมใส่เป็นพริกแห้งครับ พริกจินดา เผ็ดๆ พี่น้องครับ กระเทียม หัวหอม ใบมะกรูดสินะพี่น้องครับ นำมาตำ นำมาคลุกมาเข้าพี่น้องป้องปาย ใส่เกลือด้วยนะ หน่อยนึงนะจ๊ะ จะบอกให้ แน่ อันนี้กระทะมันฮ้อนเลยเด้อพี่น้องครับ มันบ่เดือดปุ๊บปุ๊บบางผู้บางท่านถามว่าหลายผู้หลายคนนะครับ พี่น้อง หลายหม่อง หลายเพจนั่นแหละ อาจิตพรเจ้ากระทะอีหยังเพิ่นว่า กระทะอะไรเพิ่นว่า ชื่อกระทะอะไรว่าซั่น บ่แม่นกระทะผุกระทะพังพี่น้องครับ อันนี้เชฟกระทะยืมหลวงพ่อมาพี่น้องครับ ยังบ่ได้คืนเพิ่นอยู่ <laughs> ยังไม่ได้คืนหลวงพ่ออยู่เลย อากาศก็เปลี่ยนแปลงพี่น้องป้องปายครับ ฝนฟ้าก็มากะเบิ่งแยงเจ้าของเด้อ อย่าได้สิยินข่าวว่าโทรศัพท์ หาผู้สาวตอนฝนตก ฟ้าบึ้มลงเด้ ยิงแขวควันออกหูพี่น้องป้องปายครับ ใส่นี่ครับ ใส่พริกลงไป ตำหยาบๆ ครับพี่น้อง บ่ต้องตำแบบ เขาเรียกอะไรนะ ไม่ต้องตำแบบละเอียด เพราะเราไม่ใช่คนละเอียดละออ เราเป็นคนบ้านท่าบ้านถงบ้านนา นี่ ลงไปพี่น้องครับ น้ำฮ้อนเรียบร้อยนี่ ใส่ไก่บ้าน วันนี้เมนูนะครับ เมนูเด็ด เฮ็ดกินเป็นกับแกล้มก็ได้ กินเป็นกับข้าว ข้าวเหนียวข้าวเจ้ากินได้หมดเลยนะฮะ ใส่ไก่ครับพี่น้องครับ นะครับ หมุมลงไปเลยนะฮะ ใส่ไก่ลงไป นี่ ใส่ไก่บ้านลงไปพี่น้องครับ สับจุๆ สับเป็นโตนี่ละพี่น้องครับ สับตอนใหญ่ๆ มันคาคอตายโลด แต่กินบ่ได้อะพี่น้องเนาะ ถ้ามุมมาม ค่อยๆ ลงไปครับ ค่อยๆ ลงไป มื้อนี้รสชาติจัดจ้านแน่นอนพี่น้องครับ เพราะว่าใส่ใบยี่หร่านะครับ นะฮะ ใส่ใบมะขามแซ่บๆ วันนี้ใส่ผงนัวได้ป่ะนี่ ใส่ผงนัวนะจ๊ะ นี่ ซีดมันลงไปโลด หม่องใดมันสิหล่นก็แล้วแต่ว่าพระเจ้าละ หล่นล่างหล่นบนก็แล้วแต่ แล้วแต่พี่น้อง <laughs> ขาดบ่ได้พี่น้องครับ นี่เราต้องใส่เกลือลงไปด้วยครับ อันนี้เป็นเกลือเม็ดครับ แต่ว่าผมต้องมาทุบเกลือทะเลพี่น้องป้องปาย เขาบอกว่าถ้ากินเกลือดีนะ มันจะบ่เป็นโรคคอพอก โรคขาดสารไอโอดีน ตอนนี้เป็นกันหลายครับพี่น้องครับ ตอนนี้ไก่เริ่มจะสุกแล้วนะพี่น้องครับ เริ่มสิสุกแล้ว เอา ใส่เป็นเตาถ่าน โอ้ เตาถ่านนี่ละ เตาฟืนนี่ละ ไฟกะสิมอด บ่แม่นมอดเจาะเด้พี่น้องครับ จังนั้นก็เจาะตาข่อย <laughs> โอ้ย ข่อยเป็นก็อากาศเบิ่ง นี่ฮะพี่น้องครับ ค่อยๆ คน ก็ค่อยมนุษย์มนุษย์ไป เอาคือว่าอย่างสั่นทิดพร เอาคนก็มนุษย์ที่พี่น้องครับ มันสิเป็นอีหยังล่ะ <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่ใบมะกรูด กะสิว่าใส่มะกรูดหลายใส่ทิดพรเพิ่นว่า อันนี้ใบมะกรูดอ่อนนะฮะ ใส่หมุมลงไปเลยนะฮะ เพราะว่าบ่ฉุนครับใบมะกรูดนะฮะ มุมได้พี่น้องครับ มุมได้ บางผู้บางคนก็บ่มักกลิ่น แต่ว่ากินใบมะกรูดดีต่อสุขภาพ กินเข้าไป กินเข้าไป มีอะไรอะไรอะไรแล้วก็ใส่ลงไป ใส่ลงไป กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ต้องกิน เพราะมันมีอะไรจะกิน <laughs> เห็นไหมครับ อันนี้เป็นใบมะกรูดอ่อนพี่น้องครับ กำลังออกช่อนะฮะ กำลังออกใบ มันแผดหน้าแล้งมาแล้วพี่น้องครับ หน้าแล้งในใบบ่มีเลยนะ เหี่ยนหมดครับ ตาละเหี่ยนเลย มิสเตอร์เหี่ยนเลย หรือนางสาวเหี่ยนเลย มาช่วงนี้รู้สึกว่าฝนฟ้ามาครับพี่น้องครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง เนี่ย เป็นจังไดล่ะ ตอนใหญ่ๆ ตอนปวมๆ พี่น้องครับ โอ้ย ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ กับแกล้มก็ได้ พี่น้องป้องปายเฮามา มาหากันก็บ่มีหยังดอกพี่น้องครับ อาวไปเยี่ยมป้า ป้าไปเยี่ยมอาว พ่อดองแม่ดองไปเยี่ยมกันก็บ่มีหยังพี่น้องครับ ต้มไก่ให้กิน <laughs> เอา ใส่ผงชูรสได้ข่อยก็ได้ น้ำตาลใส่สักหน่อยนะครับ น้ำตาลนี่เพื่อเป็นการเพิ่มรสชาติแห่งความหวาน แต่ผมบ่ใส่น้ำตาลบ่ได้ครับ เพราะว่ามันบ่สมฐานะหน้าตาเจ้าของพี่น้องครับ เพราะว่าหน้าตาผมหวานนะฮะ หวานคือน้ำตาล <laughs> โอ้ย ข่อยน่ะซังๆ เจ้าของพี่น้องครับ ตรวจขวาซังๆ เป็นตาหน่าย ตั้งแต่มาเล่นเนี่ย สร้างรายได้นี่แหละ กับหลอกกับเลี้ยวกับเอียงมาลองกองกันเขาข่อยละ รู้สึกว่าเขาว่าเป็นบ้าได้ว่า โอ้ย ผมไม่ได้เป็นบ้า แต่ว่าสติผมไม่ค่อยจะดีช่วงนี้ รู้สึกว่าจะไปบ่อยซะเหลือเกินเนี่ย อุบลครับ อาทิตย์พรจะอุบลจะไปเที่ยว จะไปเที่ยวห้างหรือว่าจะไปเที่ยวอันหม่องให้เขาเที่ยวบ่แม่นครับ ข่อยไปศรีมหาโพธิ์นี่ บีบน้ำปลานะฮะ น้ำปลา น้ำปลา อุ้ย น้ำตาข่อยก็ได้ แสบตา น้ำปลาแบบจวดจวดพี่น้องครับ ลงไป เนี่ย ข่อยยังบ่ได้อันอิหยังนะ เพิ่นว่า เตาใหม่อยู่ บ่ทันได้เงินกับเพิ่นนี่แหละ บ่ทันได้เตาใหม่ อยากได้เตาแบบอังโล มันแบบไฟบุบบุบบับนี่มันเตาใส่เตาถ่าน เตาขี้เหี้ยน จักว่าผู้ใดใส่บ่ใส่คือข่อยเนี่ยพี่น้องครับ ข่อยใส่ซอสนำ เพราะว่าข่อยมักซอส เพราะว่าข่อยเป็นลูกครึ่ง ลูกครึ่งหยัง จปร จีนปนลาว เอา เพิ่นว่า บางผู้บางท่านว่า ไอ้ทิดพรจะมาหาตั๋ว คลิปที่แล้วเจ้าก็ว่าเจ้าเป็นลูกครึ่ง แม่เป็นไทย พ่อเป็นอาเซียน ลูกมาเป็นลายพราง อันนั้นมันเป็นหมาเด้อพี่น้องเด้อ นะ ม่วนหัวหัวม่วนกันพี่น้อง ป้องไปฮักกันแพงกัน เพราะว่า เฮาเป็นผู้แสวงหาคือกันพี่น้องครับ แสวงหาอีหยังพี่น้อง แสวงหานี่แหละ แสวงหาเงินบนอากาศ เจ้าเบิ่งคลิปข่อย ข่อยเบิ่งคลิปเจ้า เจ้าดันข่อย ข่อยดันเจ้า ถ้าผู้ใดบ่มีปฏิสัมพันธ์ผู้นั้น รับรองเลยว่าครับ บ่ถืกใจ AI บ่ว่าเพจใดพี่น้อง ป้องไปต้องมีปฏิสัมพันธ์ นี่ บัดนี้เฮาก็ใส่ลงไปพี่น้องครับ ใบมะขาม ใบมะขามนี่ไม่ใช่ว่าเราจะไปหาซื้อตามร้านค้านะครับ ร้านสะดวกซื้อไม่มีขาย เพราะว่าเขาก็ไม่ขายแน่นอน เพราะมันไม่ได้ซื้อหรอก ใบมะขามนี่พี่น้องป้องปายครับ บ่ได้ไปขอเขาดอก เป็นใบมะขามชื่อว่าบังเอิญ คือว่าบังเอิญไอ้ทิดพร บังเอิญมันปลูก เมื่อนั้นพี่น้องมา บ่มีกับแกล้ม มีแต่บักขามเปียก เอาบักขามเปียกละให้กินนะ นี่แหละบังเอิญเลยเกิด <laughs> อุ้ย พี่น้องครับ นี่ บ่พอพี่น้องครับ มันเผ็ดไม่พอนะ มันไม่สะใจนี่ นี่ ลูกโดดลงไป ให้มันโดดดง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 โลดดิ มันสะเดิดดงโลด ต้มไก่สะเดิดดงไอ้ทิดพรโลด เอา ทิดพรเอาไปใส่ละนี่ก็ได้ ใส่มันลงไปเลยพี่น้องครับ ใส่ลงไป นี่แหละ เพิ่นว่า ซ่อนหา ซ่อนหา พี่น้องเคยกินกุ้งซ่อนหาบ่ โอ้ย หม้อหนึ่งก็หากุ้งก็บ่พ้อ กุ้งพ้อตัวเดียว กุ้งฝอยน่ะ เอิ้นกุ้งซ่อนหา นี่แหละ บักพริกซ่อนหา ให้มันกลมกลืน